สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ใหญ่เภามาแล้ว มาพร้อมกับหน้ายุ่งๆ คือยุงกัดไก่ ยุงกัดคน <laughs> เป็นหยังคือหน้ายุ่งแท้
บ่ปาก
เอ้า บ่ปากอยู่ฮู้เรื่องกันหรือ เครียดให้ผู้ใด
เครียด
เครียดให้ผู้ใด
เครียดให้คนอุบล
อุ้ย
คนตะกาด
เขาเจ้าเป็นหยังคือไปเครียดให้เขาเจ้า เขาเจ้าคืออยู่ดี
ๆ ตีกันเนาะ
โอ้ เอาบ่เป็นหยังดอก เพิ่นหยอกกันซื่อๆดอก
อุ้ย บ่ได้ตี หยอกจังได๋ ฟาดอีหยังขึ้นมาทั้งเวที
บ่ได้ฟาด เพิ่นมันดึกดวงซื่อๆ ขวดน้ำพลาสติกซื่อๆ ให้เว้าร้อนๆซะ เว้าจากใจจริงเลย คือเด็กน้อยหยอกกันนี่แม่นบ่แม่นดวง ถามพ่อหวังก็ได้ คือเด็กน้อยหยอกกัน
ขวดแก้วเลย
อันมันขวดแก้วน่ะถืกตากันเด้อ อันนี้เบิดขวดสิดึกใส่กัน ตำรวจก็สั่งเลิกพอดี ข้างนอกนี่เป็นกันไหนมันกำยันมันกำดินหว่านใส่ตากันอยู่ <laughs> ผมเบิ่งแล้ว คันแม่นเล่นอีกได้กำดินหว่านใส่ตากัน
เพราะว่าพอขวดมันดึกมาแล้ว
เบิดขวดเบิดแล้ว ขวดน้ำบ่ลิตรซื่อๆนี่แม่
ไปอัน
โอ้ย แต่อยากหัวเลยครับพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก เฮาเลิกเดึก เฮาก็กินข้าวเดึกคือเก่าหั่นล่ะ
มา มาพี่ เอาสารมาพี่
เออ นั่น ไป เอา
บ่แม่นหยังที่
ว่า
แม่ลำเภานั่นออกจากฉากอยู่ ออกไปร้องเพลงก็ 2 วิหนึ่ง คนทันได้นี่อยู่
เพิ่นบ่ได้ฮู้จักซ้ำ
ที่เครียดนี่ บ่ทันได้ค่ายกลังผัวอยู่
แม่เภา แม่เภา
เฮ้ย
ฉากสาม ฉากสาม
ฉากสาม สากกระเบือเนาะบาดนี้
เว้าเรื่องการ
สากกระ <laughs> หนักเลยออกจากคนเนี่ย
เครียดเนี่ย
ข้อยบ่ทันได้ค่ายกลังผัวข้อยอยู่
ไปสิได้เนาะ
ไอ้สิได้
ถ้าอยู่ผู้ใดมาไล่ 50,000 60,000
สาธุอาจารย์พี่น้อง
บอกว่าคือแบบ
บ่แม่นหยังแล้ว ถามพ่อใหญ่หวังแล้ว
ปลาแดกยังบ่อ้าย
พ่อใหญ่หวังเป็นผู้มาเอา
มีปลาแดกบ่ แม่เซียนเราเอาปลาแดก
ยายเอาปลาแดกยังบ่
แก้วอยู่
เอามากิน
พ่อใหญ่หวังเป็นผู้มาเอา
มาเอาหยัง
เพราะว่ามีผู้มาสอบกระเป๋า ขอเอากระเป๋าไว้ทั้งหมด
มาสอบกับพ่อตะผาละไม่ข่อยละอยู่นี่ เอาจังซี่ล่ะ
เอา
ของข่อยปลูกไว้อย่างดีเนาะ มันก็เป็นแบบขึ้นมา
ฮ้อน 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 ฮ้อน
คือว่านอนอยู่นี่ซะก่อน
ก็นอนอยู่นี่ล่ะ
นอนอยู่นี่ล่ะ
ไฟอยู่บ่
นอนอยู่นำรถนี่ล่ะ
แม่นๆ
นอนอยู่นี่ล่ะ
นี่แล้ว
แม่เฮานอนทั้งรถของข่อยแล้ว เฮาก็เก็บสิ่งอยู่ แต่ว่าตอนนี้เฮาไปกินข้าวซะก่อน
กินข้าวซะก่อน
ตอนนี้เฮาไปกินข้าวซะก่อน
บ่ล้างหัวดอกหน้า มื้ออื่นเช้าสิล้าง
บ่ต้องรอ มื้ออื่นก็แต่งคือเก่า
แม่น
บ่ต้องล้างดอก ซุมผู้ใดบ่ได้รำ แม่นนี่เราได้รำมาเลยกับพญาเทศ
ได้รำ
แม่น เราได้รำ
ได้รำสองฉากสองเที่ยแล้วนะ
แม่นนี่ แม่นนี่ได้รำอยู่
ข่อยทันได้ออกแต่แม่แม่
แต่ว่าได้ยินบอสว่าอยู่เด้ ผู้ใดบ่ได้ทำเวียกหยังเพิ่นบ่จ่ายค่าตัวว่าซั่น
ก็ได้ออกสองเที่ยอยู่ เที่ยละ 2 วิอยู่ อย่ามาพูด
โอ้ โอ้ โอ้
สำเนียงเสียงดังกังวาน
ฮันโดย
สำเนียงเสียงดังกังวาน มรดกอีสานมาแล้วแฟนจ๋า
ม่วนกุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย
สิมาเว้าบ่ได้ บ่ได้
โอ้ย เพิ่นเว้าเล่น
นี่หลักฐาน
แม่น เพิ่นเว้าเล่นซื่อๆดอก
เขาเห็นทั่วโลก
เพิ่นเว้าเล่นซื่อ แต่ว่าเพิ่นก็เว้าอีหลีบ่ไหว
ยังแล้วนั่ง เดี๋ยวจัง เดี๋ยว
โอ้ย คันคอพี่น้อง ปาเฮาลงไปกินข้าวกันนะครับพี่น้อง
มื้อนี้ยายมาอย่างดี
โอ้ ยายเซียนมา
ไปหาแล้วไหนเจ๊เสียนไปหาเจ๊เสียนแน่
หนึ่งข้าวไหม้หมกหน่อไม้ต้ม
ไปแล้วนางอยู่หันไป
นี่ที่ไปกินเมียง
ไปเจอไปกินเมียงไปเปิดกินกับ
ไปกินเมียงเฮา
เอาดิ
ไปใส่ไปใส่ก็ป่า
เขาเมา
ไปเดี๋ยวนี้แหละไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
เอาเดี๋ยวพยาบาลให้ได้บ่านี่
ไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้มาให้แล้ว
เอาไปพี่น้องครับไปกินของกันครับ
สาดแล้วเนี่ยสาด
เดี๋ยวน้ำแข็ง
มันขายแมนแพงกูจิตักเลย
ขายบ่หมด
นะครับล้างน้ำแข็งมาอัน อาบติพ่อ
โอ้ยมาใส่กระติกนี่
เออกินเลยแล้ว มันเกิดมาขายแพง10 บาทได้3ก้อนไหม
มีพ่อไปเอาอันเนื้อทอดอยู่ผมได้ปลาดุกน้ำยายปลูกมาเนี่ย โอ้ยไม่ยังระบาดเนี่ย
นั่นล่ะคันมันเป็น
บ้า
หนาวอดเอา
อดเอาไงแล้ว
เขาแล้ว
หาพี่น้องเขากินข้าวนำกันนะครับทีมนี้กินข้าวเดี๋ยวคือเลิกซ้ำกันก็ยุ่งเทียบแล้วพอ
เลิกเด้อก็กินเด้อ
มาฮักข่อยปานนั้นย้อนเจ้าฮักข่อยละ
แม่ ตี 1:30เอ้ามาไม่เท่ายาย
มาสั่ง
สิมาหักมาด่าอีหยังนั่นนี่
มา
อันบอข่อยถามว่าเห็นผัวข่อยบ่
ผู้ใด
ผัวเจ้าอยู่ทางไหน
ข่อยเห็นแต่ผัวข่อย
เออ
ขุดหลุม
ข่อยเห็นแต่ผัวข่อย
คุณลุมโอ้
ไม่ต้องมีอะไรเงี้ยบอกกันอยู่หัน
คุณลุม
อันเมียเก็บของท่านแล้วเด่น
อ่า
เป็นจังซี่แหละ
ผู้ใส่
เออ
โอ้ย
โอ้ยพี่เดีย
ใส่พ่อใหญ่
ไอ้ขวม เปิดไพ่ให้ลาเนี่ย
ความรักของปีศาจ
เออ
ปากเสีย
ปีศาจกุจีพร้อมดิ
ปีศาจผู้จี้ขี่
เปิดไพ่ไปเดี๋ยวจะไปเอาไฟเดี๋ยวเผาเก็บไฟแล้วเดี๋ยวจะไปเอา
เห็นไป
ว่าจะไปเอาหมกน้ำโอเอาเอียงก็ต้มน้ำมันเห็นเบิดและตีน้ำมีเสี้ยน
โอ้ยแม่นต้มน้ำใหม่ต้มน้ำใหม่
มีเสี้ยนนั่งอยู่ใส่
อยู่หมองเก่าอยู่หมองเก่า
เต้นมองก็
เอาไฟถือไป
บ่เอาถือ
มา
ไว้หันละกินกินทากินทากินทา
ไม่ยังอัน
ไปเบิ่งก็เสียมันยัง
จักมันนี่ยังมื้อนี่บ่ ขนม
มันยังบ่บูแล้ว
ขนมอันนี้ข้าวต้มมัด อันนี้ข้าวเมา
ผู้ลูกทอดผู้ใด
ปลาดุกทอดผมมาแต่นั้นมัน
เออ อยู่พี่แหม่
มา
มาพี่
ปลาดุกทอดอัน
เดี๋ยวพ่อมีกระผู้สมบูรณ์หมดเลย
เดี๋ยวไปเก็บสายไฟก่อน
ครับ อันนี้ข้าวเมาลูกสาวเอามาฝากมันคำมัน
แม่ค่ะว่าจะพ่อมันอ้วนหลาย
นะครับพี่น้องครับ ข้าวเมามาอุบลต้องกินข้าวเมาย่ำนี่ข้าวเมาส่งเครื่อง นะครับ ข้าวเมาส่งเครื่องเดี๋ยวซิมมึงจะบาทก่อน โอ้ยเอา แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่แกนโคโบอยู่เด้
บ้านผมเพิ่นมักยังสิตัวพ่อ เพิ่นสิบ่เฮ็ดแค่ข้าวเมาผงเอ้าไปพ่อมา
มองแม่บ้านมีเวลากินเดี๋ยว
เนี่ยนี่จะแซ่บแต่ก็บ่มีเวลาเพิ่นว่า
เก็บของซอยเมียก่อนตัวเนาะ
โอ้โอ้ กินแม่กิน
เอา
ผู้ใด
ใหญ่ปวง
เก็บของซอยเมียอยู่ไหม
ใหญ่ปวงเจ้าเป็นผู้เบาเนาะใหญ่เนาะ
ข้าวเมา ข้าวเมาเขาย่ายเสี้ยนไหมเขาเพิ่นเอิ้นเขาอีหยังนี่พ่อ
เงินเขายังของเดียวเขาขึ้นไปบ้าง
คล้ายๆเขากล้องเนาะแม่นบ่
แม่นไปประมาณนั้น มันเป็นแข็งที่ละ
ครับ
เขาคือเขาทหารนะ
ไม่ของทหาร
เป็นเขากล้อง
เขา
นอนหน้ารถถ้าเขาอีไปกับปุกนะเด้อ
ไปแม่มาเอามืออื่นเช้ามืออื่นเช้า มา
ฮะ
นอนรถ
ว่าไง คันบ่แจ้งยานบ่ได้ไปดอกเชียรถ
บอกพยานบอกแล้วเก็บของแล้วเพิ่นน่ะมื้อ 2-3 โมงเช้าเพิ่นน่ะ นะครับ เขาพ้อกันอยู่กุดงง
กินลาบปลาตอง
ตำบลโพนคา อำเภอเมืองศรีเกษครับพี่น้องครับตอนนี้
ลาบเหนียวปลาตอง
ลาบเหนียวปลาตองว่าซั่นพ่อหวังว่า เขาอีแม่ เฮ้ยบ่ได้ว่าซั่น
แม่ว่าเห็นซอยกินเกลี้ยงบ่ ซอยกินเกลี้ยงได้นี่
ปัด
เป็นหยังมันเป็นน้ำน้ำใส่ปากมันกิน
ข่อยมีบ่ได้ก็เลยบ่ได้กิน กัดให้ข่อยได้ไง
อืม
กูไปเอาหน้าใหม่ขึ้นมีจัดเลยนะ
ทั้งว่า
เนาะ ที่เว้าอยู่เนาะ
น้อยเนาะน้อยต้มไม่ต้มมะควรเด้อ ครับครับ เป็นหยอกกันซื่อๆดอก มันย่านสถานการณ์บานปลายเพิ่นเลยว่า ให้เซา ที่จริงแล้วก็บ่ได้มีหยังรุนแรงดอก
พอแต่แนวนี้แหละ
ก็จากซ้าย
นี่เพิ่นสิถอดแล้ว
ก็เจ้าก็ถอด
ฮะ ได้มาบักหลายเลยบาดนี้
ได้ก็จะมีหยังได้สักเขา ที่ถามบ่ให้ข่อยว่าจะออกมาแล้ว
อีหยัง
มาใหม่เห็นเบิดแล้วซั่น
หน่อไม้
ได้แต่แก้วกับตำเมียงมันมาอยู่
หน่อไม้น้อยน้อยๆนั่น
เบิดแล้วพะนะ
โอ้
คือตำเมียงไหมนี่แม่
ปาด
ว่าจังได๋สิได้กินจะค้ำจำเอาก็ได้นี่แก้ว
แก้ว
แก้วดิบ เอาถ้วยบ่
บ่ บ่ แก้วนี่ครับ เอาเอา
เนาะ ไว้นี่ซั่น ข้อยอยากกินตำเมียงให้
นี่ก็หากินนะเจ้าบ้าน
บ่เอาถ้วย เอาหาแนวมาห้องเนาะ
กินกินกินลมแม่ว่าอย่าง
บ่
มื้ออื่นมื้อ
บ่ ข้อยสิกินอันตอนปลาแดกนี่แหม
มันสิเป็นแนวใหม่กินแล้ว
ต้องเอาไปไว้นั่นมันนี่
บ่ได้กินง่ายปานใดเด้อ ข้าวอันกล้องเนี่ย
ข้าวกล้องข้าวใหม่แหม โอ้ อีสามว่าอันปลากับอันหมู อีพ่อเอาไปแล้วว่าจั่งซี้
แล้วมันมีอีหยังอีสาม
อันเดียวกันนี่แหละ
อันเดียวกัน แบ่งมาหน่อยหนึ่ง เอ้า ไอ้โดม
อยู่ไสอ่ะ
กินข้าว กินข้าว
กล้าแย่งดอก
กล้าแย่งดอก
เดี๋ยวมันกล้าถิ่มกุญแจไปจังซี่ ขนหลวง เจ๊กุญแจถิ่ม
ต่อหยังอ้าเจ็บมาเขาเจ้าก็เจ็บสายไฟ
ต่อรถพ่อต่อรถ
ต่อไฟ
อืม
ต่อไฟยังเขาติดเก็บตัวเขาไม่หมด
ต่อรถพ่อ
ยังครับ
ประเดี๋ยวมัน
ไปเก็บมา
ก็แซ่บดีว่า
สิป่าอยู่
ปลาแดกแม่น้ำโขงนี่เนี่ย
เดี๋ยวก็บอกต่อเดี๋ยวก็บอก
บ่ได้บอกตัว
ปลาแดกน้ำโขงเอาจะส่ง
ลูกเขาพ่อนี่จำเป็นเปลี่ยน
บอกว่าจะปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
บ้า
ใจผัวเมียกูนี่เนาะ
ไปเก็บมาใช้ถุงไว้เนี่ย
ไอ้จักบาทได้ไหม
เมียยังมาให้แท้
ขันก็เพิ่ง
เดี๋ยวก่อนเด็กๆเออ
สิก่อน
เอ๊ะ
มาเขาจะกินกันย่างมา
ขันสิมาขยางมากิน
มาหามา
ข้าวเหมา
อืมอืมอืมยังเอาเกือบออกจากกิน
มีแก้วปลาแดกบวงนี่ปลาดุก
ยืดเอา
ผู้ใดเขากำอยู่
ลูกบอกลูกพี่หลานบอกหลานจะเอาเมียเด้อตกนรกทั้งเป็น
น้ำมูจักนี่ต้นปลายสายเหตุไอ้หัวงอกๆเครื่องนึงนี่เนาะ
ไปยัง
ตีกลองกับกีตาร์พวกเขากัน
มาย้ำเอากูก็บอก
เขาเลยใจให้
บ่ยินเสียงกีตาร์ไอ้ป๊อปแม่บัวร้อยแม่บ่ยินเลยกัน
ไปเหยียบยังบ่ข่อยกีเอฟเฟกข่อยกียังแต่เนาะ
ยุ่มนึงงอกเธอเลยเอาตายไป
เหยียบถือยังบ่วิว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 บ่นะยังไงจานแต่ก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังวิ่งเขาจะได้ขากัน
ผมบึ้นมาสองของ
นั่นเนี่ย
มา
ไปเหยียบถือแบงยังบ่มื้อนี้ ยังวิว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 อยู่
กินนี่สมซื่อ
แต่นั่นอยู่นี่ล่ะ
นอนนอนต้องรถคุณแล้ว
อันทั้งรถได้ยังมานอนอยู่นี่ได้เออแม่นถ้ามานอนอยู่นี่ก็จะซื้อปานนั้น
เขาบอกว่าที่เขาจะเก็บของเลยเขาจะไป
ได้สิกลับมาเจ้ได้สิกลับเลยเอาเดินทางปลอดภัยด้วยเวียเด้อครับ
ไม่มีเพื่อน
เฮ้ย
มาแม่
ได้จะกลับแล้วครับครับ
ปลอดภัยมาเบิ่งบ่ลำก็บ่ได้เบิ่งโดน
ไปเบื้องหลังห้านเป็นไรเป็นได้สิกลับเลยครับแม่ครับ
อันนี้แต่แม่การใจ
แม่
เขาจะว่าผู้นี้ผู้เล่นหนาคือกัน
โอ้ย
ใส่รถรถอยู่ไหนล่ะ
แฝดนะเป็นปานแฝดนะ
ก็แม่
นี่กันปานครบมันแล้ว
โชคดีโชคดี
การจะไปส่งขออะไรพอ
เขาเมาเนี่ย
เอาแม่พ่อเอาแม่
พ่อเขาบอกแซ่บแซ่บไปพ่อ
ว่าสิปั้นรถ
ผู้ใดเอิ้นเอาผู้ใดเอิ้น
บ่ได้เอิ้นยาก
คืนแล้วบัดนี้ยุบอายุมันเด้อ
นั่น
บ่ยุบไก่ได้บอกให้
นั่น
ปั้นเอาปั้นเอา
ปั้นเอาปั้นเอา
บ่ปั้นก็กินแล้ว
การเดินไปยุบไก่
ข้างทางเขาก็จอดสักคนกันไปสองคนแม่
อะไรเลี้ยงมือบ่อยาก
เออเว้าหลายเจ็บกระดอกกระเดียแท้
เดี๋ยวไว้คนยินหยังอยากได้เฮ้ยกินต้องห่อเขาจากของ
เออเป็นไดบาทเนี่ยเป็นไดบาทเนี่ยมีหยังกับเฝ้ากินแม่น
แม่บ่ครับ
มีหยังก็กินให้เบิดเลยมีสมซื้อได้เฮาสอกินเกลี้ยง
กล้วย
กล้วยกล้วยชุกเขียวตัวเปียก
กล้วยกินกับเหนียว
ว่าผมยังว่าเป็นบักม่วงน้อยบักม่วง
ว่ามันกล้วยสุกเขียวตะวันคือหยังเนี่ย
บ่ครับ
เออ
ฮอดมื้อแม่บ้านมันสิเน่าบ่นี่
กล้วยสุกเขียว แม่น แปลว่ามันสุกเขียวแม่นบ่ครับ
แม่น
เฮ้ยเน่าเด้อบ่เกินมื้ออื่น
แม่นสุกไอ้เนี่ยกล้วยน่ะ
บ่
กล้วยน่ะบ่ได้ยาก
เมียงนั่นนะ
เออเมียง
เมียงมันบ่เกินมื้อนึงสองมื้อแล้ว
คันมีถังแช่ถังหยังอยู่ได้โดน
เออแม่นอยู่ อันมีความเย็น
ครับ
โอ้ยแม่สีปลาแดกให้เยอะตอนนี้นะ เนี่ย
กินข้าวกับข้าวเม่าบ่ดิ
กินข้าวกับข้าวเม่าเนี่ย อีหลีแล้วมัน
โอ้ หวังว่า นี่แน่
พ่อแม่ก็ว่าอยู่
กินข้าวกับข้าวต้มเนี่ยนะครับ
เอาอันนี้ข้าวกับปลาแดก นี่ปลาแดกยายเซียน ปลาแหลก
ไหนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง เคยเห็นบ่
น้องเอมา
พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง
โอ้ น้องเอ น้องเอว่าฝาก
กินข้าวกับข้าวเม่า
โอ้ย เป็นตาภูมิใจสำหรับพวกมาให้เนาะมื้อนี้
มีไอ้ปวง
หยัง
กินข้าวเม่ากับข้าว
เอาข้าวคุยข้าวเม่า
ว่ามันส้มหมู
บ่แม่น
พี่น้อง บ่เหลียว เป้าห้อยกว่าจังน้อยเนี่ย
โอ้ย
อันนี้ว่ามันหนังหมู
บ่แม่น
เห็นเขา
คิดบ่แม่น เบิ่งพ่อใหญ่หวังเดี๋ยวคำเขาคุย คิดว่ามันเป็นอันส้มหมูจ้ะ เอา คิดว่ามันเป็นไส้ไง
หมูพริกหน่อยมากลับ
เออ ป๊าด
จานครับ เดี๋ยว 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 จาน
คือว่าเป็นซอยจุซะเนาะ
จานจะเฝ้า
กระเทียม
เฮ้ย
คือว่าเป็นซอยจุ
เอาเลย พี่น้อง เอาเลย ภาษาแม่อีฉันจะซื้อจะไปย่าน
นำพอนำ
มื้อสวยบ่ยังตายกับหัวกว่านึงแล้ว ตื่นขึ้นมา ตาบ่ทันเหมือนเช้าเก่าเย็นกับอันกล้วยทอดแม่
โอ้ย น้ำเจ้าแล้วพ่อสนอง
ขอก็ขอเมาเลยแล้วจับนี่ก่อน
คิดว่าเป็นซอยจุนะยายเนาะ
แม่น
จากล้างแม่กินหอดเลี้ยง
บอกเราอยู่ บอกเราอยู่เราบ่มา
ขี้ไข่
บ่สิเอาเบิดมุมหัวกลับเลยเหรอ
ซอยจุไปโลด
เอาตามสบาย
หัวปลาแหลก
ตามสบาย
ลุยเลยพี่น้อง
ตามปลาแดกไม่ใช่เทียน
เอา
นั่งบนเนี่ย
สมชื่อครับพี่น้อง สอกินเกลี้ยงเรียบ
เดี๋ยวจะสมหมูมาเกี่ยงครับ
ข้าวเม่า
<laughs>
เอา ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮา ได้มีให้ช่องลำเพาตะลุวันพาเพลิน คลิปนี้พาพี่น้องเฮากินข้าวเด้อ
โอ้ เสกปลาแดก อยู่ที่ภูมิบุญ นะครับ เขาบ่ให้ไปทางนั้น เขาบ่ให้ไปทางนั้น
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ